สวัสดีครับ ผมคุโรโซระนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องสกิลโกงไร้เทียมทานสร้างตำนานในสองโลกนะครับ เป็นอนิเมะแนวปั่นโลดเรื่องใหม่ที่เพิ่งจบไปอะซึ่งบอกเลยว่าเป็นอนิเมะที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจเลยครับเพราะที่เห็นพล็อตอะที่พระเอกสามารถไประหว่างสองโลกได้อะไปกลับได้อารมณ์เหมือนเล่นเกมอะเหมือนเราแบบกลับบ้านมาเล่นเกมประมาณนั้นนะ feel ประมาณนั้นเลยอะคือแบบมันน่าสนใจนะเฮ้ยแบบว่าไปสองโลกได้อะพอสมัยนี้มันจะออกแนวแบบเกิดใหม่พวกนี้ใช่ไหมอนิเมะอยู่แบบไปสองโลกได้อะผมว่ามันค่อนข้างดีนะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแรกหรอกที่ทำแบบเนี้ยเพราะมันก็เคยมีมาก่อนเนี่ยอย่างเช่นเรื่องนี้ใครเคยดูไหมฮะเรื่องนี้ก็ไปกลับได้เหมือนกัน เกี่ยวกับพระเอกรัฐบาลจ้างให้ไป เผยแพร่วัฒนธรรมของญี่ปุ่นที่ป่านโลดนะพวกโอตาคุพวกเนี้ยมาเรื่องนี้ผมค่อนข้างน่าสนใจเลยเกี่ยวกับไปสองโลกได้อะอยากรู้นะว่ามันจะนำเสนอแบบไหน ก็เป็นอนิเมะที่แบบน่าสนใจนะ แต่พอดู ไปแล้วนะครับ เปิดตอนแรกๆเนี่ยคือน่าสนใจเลยอะ พระเอกใช่เป็นคนอ้วนไอ้นะโดนบูลลี่กลั่นแกล้งนะแล้วพระเอกเป็นคนที่แบบ มีจิตใจดีนะช่วยเหลือผู้หญิงฮะประมาณนั้นที่เราเห็นในตอนแรกใช่ มันก็ดีนะตอนแรกๆแล้วพระเอกก็ได้ค้นพบว่าเออมันไปป่าโลดได้ใช่ในบ้านมันนะแล้วมันก็ทำให้พระเอกผอมลงได้แล้วก็มี skill กินในเนี่ยโอ้ตามสูตรเลยพระเอก skill แบบ กินกินอาจจะแค่ชื่อเรื่องมันก็บอกแล้วว่าสกิลโกงไร้เทียมทาน แรกๆก็เหมือนจะดูดีนะตอนดูแรกๆอะ แต่พอหลังจากนั้นครับ ผมเริ่มได้กลิ่นแปลกๆแล้วว่าเรื่องนี้มันจะไม่ใช่อนิเมะดีแล้ว ดูไปเรื่อยๆคือแบบว่าใช่เลยอะว่ามันก็คือแนวอนิเมะแนวพระเอกเทพตามสูตรเลยไอ้เรื่องเนี้ยผมเคยได้ยินมาแต่มันเป็นนิยายแล้วว่ามีคนบอกว่าดีดีพอๆกับเกิดชาตินี้เนี่ยนะแต่พอผมดูแล้วนี่รู้สึกว่ามันห่างชั้นกันเลยนะเนี่ยมันแบบห่างชั้นกันเลยนะระหว่างสองเรื่องเนี้ยเกิดชาตินี้คือว่าดีกว่าเยอะเลย เรื่องนี้คือแบบว่า drop เลยแย่เลยเรื่องเนี้ย ดำเนินเรื่องที่แบบเริ่มแต่น่าเบื่อแล้วคือแบบว่ามันตามสูตรอะอนิเมะแนวเนี้ย แรกๆมันก็ดูเพลินๆแหละแต่พอหลังๆผมดูไปผมก็เริ่มเบื่อๆแล้วแล้วคือพระเอกด้วยความที่พระเอกมันหล่อใช่ไหมที่เราดูกันเนี่ยซีซั่นหนึ่งเนี่ยคือแบบว่าคือว่าเราจะได้ยินคำว่าเออ เป็นคนนี้หล่อจัดนะหล่อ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 คือแบบมันใส่มาเยอะเกินอะใส่มาทีเยอะเกินอะเยอะเกินจนน่าเบื่อแบบมันใส่ไปชาแบบเนี้ยมันก็เลยส่วนเนื้อเรื่องไม่มีอะไรเลยความรู้สึกเหมือนให้เราได้เห็นผลลัพธ์ว่าคือคนหล่อมันจะเป็นอย่างเนี้ยแต่มันก็เยอะเกินอะ มันที่จนน่ารำคาญอะมันเยอะเกิน ก็ตามสูตรอะ เพศผู้หญิงเยอะอะตามสูตรหาออแนวฮาเลมผู้หญิงเนี่ยเรื่องก็ในหน้าเหมือนเดิม <laughs> ตามสูตรในแนวนี้ คือมันก็แบบว่าตามสูตรอะที่เราพบเห็นได้ในหน้าอะเพก็แนวขี้แอดโหเป็นแอดทั้งเรื่องเลยแล้วน้ำเน่าด้วยเนื้อเรื่องไม่น้ำเน่าด้วยประเด็นตามปอนที่เราเห็นชัดเจนเลยอย่างเกี่ยวกับคนที่แกล้งพระเอกอะที่ว่ามันแบบที่ว่าอิจฉาที่ว่าพระเอกสามารถไปเข้าโรงเรียนแบบสูงๆได้อะไรเนี้ย แล้วมาถึงโรงเรียนพระเอกเป็นให้อภัยแบบว่าแบบไม่น้ำเน่ามากอะ ใครดูตอนนั้นผมว่าน่าจะขำกันอะแบบน้ำเน่าอะโอเคผมพูดไปเท่านี้กันบัวเนื้อหา เดี๋ยวมันจะ spoil ไป ที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรเลยครับ มันแนวอิเซไคธรรมดาเลย ธรรมดาธรรมดาเลย เสียดายป่ะอุตส่าห์พล็อตดีนะ แต่ว่าเนื้อเรื่องไม่นำเสนอมาได้แย่ แล้วรู้สึกว่าบางทีมันแบ่งเวลาไปกลับไปดีเนี่ยเอยไปกลับแล้วก็สอนโลดอะบางทีให้ airtime โลกจริงเยอะเกินไปบางที มันเลยทำให้รู้สึกว่าไอ้โลกอีโลนี่น่ะมันแบบดูแบบ drop ไปเลย ดูม่อนไป แล้วเรื่องนามภาพมีทั้งดีและเสียเลยนามภาพนี้ ก็มันจะดูดีนะเหมือนเห็นไปไปหน่อย แต่พอไปเรื่อยเริ่มเห็นการเผาแล้ว ฉากต่อสู้เผายิ่งฉากไอ้ท้ายๆนี่ที่คนบ่นว่าซูมไม่เห็นทั้งเรื่องเลยเห็นหญ้าตลอดตอนนามภาพก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ในช่วงนั้นหลังเนี่ยคือเอาจริงนะผมเป็นคนชอบแนวปั่นโลนะจริงนะคือแนวใกล้เคียงกันนะอันนี้ผมจะ ให้เห็นรูปมัน เนี่ย ถ้าเห็นจาก list นี้แล้วผมก็จะพอรู้ว่าผมชอบแนวอิเซไคหรือมันก็แนวใกล้เคียงกันเช่นเข้าไปอยู่ในโลกแห่งเกมพวกเนี้ยก็น่าจะพอรู้ว่าผมชอบแนวนี้นะผมไม่ได้เกลียดนะที่ผมรีวิวเนี่ยแปลว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ดีนะผมก็พูดตามความจริงไม่นั้นก็คงไม่ใช่รีวิวแล้วเกิดบอกว่าเรื่องนี้ไม่ดีทุกเรื่องน่ะไอแนวเนี่ยถ้าเกิดอนิเมะมันดีจริงผมก็พูดว่ามันดีแล้ว <laughs> แต่ว่าก็ไปดูกันเองก่อนนะค่อยมาดูผมก็ได้มาเชื่อผมก็ได้คะแนนนะที่ผมจะให้อนิเมะเรื่องนี้ ผมขอให้อยู่ที่ 4.5 เต็ม 10 คะแนนนะให้เกณฑ์แย่ไปเลยกันมันช่วงแรกๆมันก็ยังโอเคอยู่ที่ว่ามันดูได้เพลินๆอ่ะบางช่วงก็เรื่อยๆดีเพลินๆพวกเพลงเพลินในเนี้ยก็โอเคอยู่แต่นอกนั้นคือห่วยเลยตอนเนื้อเรื่องอะไรพวกเนี้ยแย่เลยน้ำสูตรน้ำเน่า ใครดูมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะว่ารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ว่ามันดีหรือแย่ก็มาคุยกันนะครับซึ่งวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ